โอ๊ย ปวดหัวชะมัด ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวสิ ที่นี่มัน ไฟเวลนี่ ไม่ใช่ว่าล่มสลายไปแล้วเหรอ
นี่เอเทียส
ใครเรียก
นี่
เดี๋ยวสิ
เอเทียส
เสียงอย่างนี้มัน
นี่เอเทียส เอเทียส ฉันอยู่ทางนี้เอเทียส
อาเธอรอส เดี๋ยวสิ นายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไม่ใช่ว่านาย ตายไปแล้วเหรออะเดี๋ยวจะไปไหนล่ะ เดี๋ยวรอกันก่อนสิ ไอ้บ้าดิ เดี๋ยว เฮ้ยรอกันก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยมีคนเร็วเลย โอ้ยหอบโอ้ย ร่างกายยังไม่ดีอยู่ หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวสิ เอ๊ะทำไมชอบแวบไปแวบมาเลยเนี่ย เดี๋ยวซะแล้วทำไมจะพาฉันไปตรงหน้าผาด้วยวะเนี่ย เออ ฮะ
นี่เอเทียส
มีอะไร
นายยังลืมอดีตไม่ได้อีกงั้นเหรอ
อดีต เดี๋ยวสิ นี่นายพูดถึงอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ
นายก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเอเทียส แต่ก็นั่นแหละ อย่างน้อยฉันก็ไม่เคยคิดจะเสียใจที่ได้นายเป็นหัวหน้ากองวิทยาการ
ไม่เคยจะเสียใจเหรอ นายเป็นคนเลือกฉันมาเองนี่ นายจะเสียใจได้ยังไงล่ะ ฉันทำหน้าที่เต็มที่เพื่อให้นายได้ดีใจนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวนะ แล้วไม่ใช่เรื่องที่พูดตอนนี้ไหมเนี่ยอ้าว หายไปไหนแล้ว ฮะ
ฉันว่านายควรไปได้แล้วนะ เดี๋ยวนายก็เครียดอีกหรอก
เครียด เดี๋ยว โอ้โหถีบไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย ฝันร้ายอีกแล้วเนี่ยเรา เฮ้ย เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ให้ตายเถอะ หลับดีๆก็ไม่เคยจะได้ส่วนไอ้นั่นก็ตามจองเวรไปเลยจริงๆเลยเหมือนกับเป็นสัมภเวสีเนี่ย แต่ก็เอาเถอะ ไปทำงานให้หายเครียดดีกว่าเรา ยังมีอีกเรื่องทำเยอะแยะ